สวัสดีค่ะ เกษตรสิเกาเล่าเรื่องวันนี้จะพาทุกท่านไปพบกับวิสาหกิจชุมชนแปรรูปกล้วยและทำขนมพื้นบ้าน ในพื้นที่บ้านไร่ออก ตำบลบ่อหิน อำเภอสิเกา จังหวัดตรังกันค่ะ วิสาหกิจชุมชนแปรรูปกล้วยและทำขนมพื้นบ้าน เกิดจากการรวมกลุ่มของเกษตรกร ซึ่งใช้เวลาว่างจากการทำสวนยางพาราและปาล์มน้ำมัน มาแปรรูปวัตถุดิบในท้องถิ่น เพื่อสร้างอาชีพเสริมและรายได้ให้แก่สมาชิก
เริ่มแรกก็ได้เข้าร่วมอบรมโครงการพัฒนาเกษตร ของอำเภอสิเกาค่ะ แล้วก็ สมาชิกในกลุ่มในในในกลุ่มนะคะในหมู่บ้านนะคะเล็งเห็นแล้วว่า วัตถุดิบในพื้นบ้านของเราเนี่ยมีเยอะเหมือนกันค่ะอย่างเช่นกล้วยมะพร้าวเนี่ยค่ะก็เลยไปรูปกล้วยค่ะเป็นกล้วยฉาบซึ่ง ตอนหลังก็ทำต่อเนื่องมาเรื่อยๆค่ะเป็นเหนียวห่อขนมโคมก็มีขนมพื้นบ้านอีกหลายอย่างค่ะที่ว่าโตกันมาถึงทุกวันนี้ค่ะ
จากการเข้าร่วมโครงการเสริมสร้างรายได้ให้แก่เกษตรกรรายย่อย และปริมาณผลผลิตทางการเกษตรที่มีอยู่มากมายในชุมชน จึงเกิดการจัดตั้งกลุ่มและเสนอโครงการ เพื่อของงบประมาณสนับสนุนจัดซื้ออุปกรณ์ทำขนม โดยใช้วัตถุดิบหลักจากในชุมชน เพื่อสร้างโอกาสในการประกอบอาชีพด้านการเกษตร
กิจกรรมที่ทำตอนนี้นะคะก็ทำขนมพื้นบ้านค่ะใช้วัตถุดิบจากในชุมชนค่ะ วัตถุดิบที่ได้จากชุมชนบ้านไร่โอ่งนะคะก็มีกล้วยมีพลาวมีใบใบกล้วยนะคะใบตองใช้ห่อขนมนะคะได้จากสมาชิกในกลุ่มแล้วก็ช่วยซื้อของคนในหมู่บ้านในชุมชนนะคะก็มีมาครัวที่นำมาขายกับกลุ่มค่ะ บางคนเขาก็ไม่ได้ขายค่ะเขานำมาอาย มาแลกขนม
วัตถุดิบหลักได้มาจากการรับซื้อจากสมาชิกและคนในชุมชน เช่นกล้วย มะพร้าว แล้วนำมาแปรรูปเป็นสินค้าเพื่อเพิ่มมูลค่า วางจำหน่ายทั้งภายในชุมชนและบริเวณใกล้เคียง รวมถึงการเพิ่มช่องทางการจำหน่ายในรูปแบบออนไลน์ เพื่อให้สามารถเข้าถึงผู้บริโภคได้มากขึ้น
คิดต้นทุนกำไรทุกวันค่ะแต่ว่าปันสามเดือนปันครั้งค่ะซึ่งสิบเปอร์เซ็นต์เข้ากลุ่มเข้ากลุ่มนี้ก็ไว้สาธารณประโยชน์กิจกรรมของหมู่บ้านกิจกรรมของโรงเรียนไว้นะคะแล้วก็ที่เหลือก็แบ่งให้สมาชิกรอบปีนะคะ
วิสาหกิจชุมชนแปรรูปกล้วยและทำขนมพื้นบ้าน พัฒนาสินค้าเกษตรจากกระบวนการเรียนรู้ร่วมกันของสมาชิก ในการบริหารจัดการทรัพยากรท้องถิ่น ด้วยองค์ความรู้และภูมิปัญญา เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มให้แก่สินค้า มุ่งหวังให้เกิดการสร้างรายได้ให้แก่สมาชิกและคนในชุมชน
ทำให้คนในชุมชนมีรายได้เพิ่มขึ้นมาค่ะสมาชิกเองก็มีรายได้เสริมแล้วก็ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ผ่อนคลายนั่งพูดคุยปรึกษาปัญหาอะไรแบบนี้คนทำแล้วมีความสุข